ตำนานแห่งเสรีนคร ตำนานการล้างพันธนาการของดินแดนตะวันออก หนึ่ง ดินแดนแห่งพันธนาการ ก่อนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ณ ดินแดนสยามโบราณสังคมแบ่งชนชั้นชัดเจน เจ้านายขุนนางไพร่และทาสระบบศักดินายึดโยงชีวิตคนให้ผูกพันกับเจ้านายทั้งทางกฎหมายและวัฒนธรรม แม้นว่าเกิดมาก็ไม่ต่างอะไรกับควายในนาอยู่เพื่อให้เจ้านายเรียกใช้เจ็บไข้ก็ต้องฝืนไป ชายไพร่จากเมืองสุโขทัย ข้าขายตัวเข้าเรือนนายเพราะแม่เจ็บไม่มีใครช่วยเอาตัวเองแลกเงินมันเจ็บใจแต่ยอมจำนนหญิงทาสจากบ้านดอนเจดี ทาสบางคนเกิดจากพ่อแม่ทาสบางคนขายตัวเพราะหนี้หรือโดนจับทาสเรือนเบี้ยอาจมีชีวิตดีบ้างแต่ทาสเรือนนอกมักตกเป็นเหยื่อของการใช้อำนาจเกินควร ขณะที่ไพร่ต้องสละแรงงานให้รัฐปีละหลายเดือน สอง เจ้าชายแห่งแสง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระองค์ตระหนักถึงความไม่เสมอภาคในบ้านเมืองทรงเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงที่รากของระบบการเป็นทาส ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระองค์ตราพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณลูกทาสลูกไทยให้เด็กที่เกิดหลังพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ได้รับอิสรภาพเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ไผจะคิดว่าลูกข้าจะได้เป็นคนอิสระทั้งที่ข้าเกิดมาอยู่ใต้เงาคนอื่นตลอดชีวิต หญิงชาวทาสจากแถบอยุธยา สาม ศึกกับปีศาจล่องหน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด แม้เริ่มปลดพันธนาการแล้วแต่จารีตและผลประโยชน์ของชนชั้นสูงยังฝังแน่นพระองค์จึงดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไปจนในที่สุดในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด พระองค์ทรงประกาศพระราชบัญญัติทาสรศหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ให้ลูกทาสทุกคนกลายเป็นไทยทันทีและลดค่าตัวของทาสลงจนหมดไปในเวลาอันสั้น วันประกาศข้าแทบไม่กล้าหายใจกลัวเจ้านายเปลี่ยนใจ หญิงรับใช้จากเรือนขุนนางฝ่ายใน ข้าไม่เคยรู้ว่าชีวิตที่ไม่มีเจ้านายเหนือหัวมันเป็นยังไง แต่ลูกข้าอาจได้รู้ ชายชราในลุ่มเจ้าพระยา สี่ ล้างระบบไพร่ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ต่อจากการเลิกทาสพระองค์เดินหน้าปฏิรูประบบไพร่ซึ่งแม้ไม่ใช่ทาสโดยกฎหมายแต่กลับต้องสละแรงโดยไม่มีค่าตอบแทนมานานนับศตวรรษ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบ จ่ายเงินเดือนข้าราชการแทนการใช้ไพร่ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง กำหนดอายุไพร่ชกันไว้ที่ สิบแปด ปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ออกกฎหมายเกณฑ์จ้างแทนเกณฑ์แรง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ตราพระราชบัญญัติลักษณะเกณฑ์ทหารรศหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เปลี่ยนภาระไพร่ให้เป็นระบบทหารเกณฑ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ยกเลิกระบบไพร่โดยสิ้นเชิง ก่อนนี้ไปราชการต้องขนข้าวไปกินเองไม่มีเงินไม่มีคนเหลียวแลพอเปลี่ยนใหม่ข้ารู้สึกเป็นคนมากขึ้นไพร่จากแถบบางกอกน้อย ห้า ดินแดนแห่งเสรี หลังปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เมื่อทั้งทาสและไพร่ถูกปลดปล่อยประชาชนเริ่มมีอิสระที่จะใช้แรงงานเวลาและชีวิตของตนเองลูกหลานได้เรียนหนังสือชาวบ้านไม่ต้องถูกเกณฑ์ไปรับใช้อำนาจอีกต่อไป ต่อให้ข้ายากจนแต่ข้าก็เป็นไทยไม่ใช่สมบัติของใครหญิงชราผู้เคยไถ่ตัวเองจากความเป็นทาส ลูกข้าได้เรียนหนังสือได้มีอาชีพข้าไม่เคยฝันถึงวันแบบนี้แม่บ้านในเรือนทาสเก่าจังหวัด อยุธยา บทสรุปแผ่นดินแห่งไทย การเลิกทาสและไพร่ในยุครัชกาลที่ห้ามิใช่เพียงการยกเลิกกฎหมายแต่เป็นการฟื้นฟูศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สยามกลายเป็นดินแดนที่คนทุกชนชั้นมีสิทธิ์เลือกอนาคตของตน เสรีภาพมิใช่สิ่งที่ใครให้เราแต่เป็นสิ่งที่เราต้องพร้อมจะรับมันไว้แล้วรักษามันด้วยหัวใจ ข้อความสลักหน้าวัดเก่าในบางกอกน้อย นี่คือตำนานของประชาชนที่ไม่เคยมีเสียงแต่ได้กลายเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองและคือจุดเริ่มต้นของแผ่นดินที่เราเรียกว่าประเทศไทย